รายการเต็มด้วยค่ะ
มาเลยค่ะชมต่อเลยคันนี้ สามสิบสี่ ค่ะ Mitsubishi Triton Extra Cab สองจุดสี่ จี แอล เอ็กซ์ ค่ะ รถปี สิบสองจุดสิบสอง สองพันสี่ร้อย ซีซี เกียร์ manual สำหรับคันนี้ประมูลขายแบบไม่มี แวต ค่ะ คัดคู่มือใหม่กรณีรายการเต็ม ราคาเปิดประมูลที่ สี่หมื่นสองพัน บาทค่ะ
เชิญเลยค่ะ
รับได้เปิดราคาได้เลย
ให้ราคามาก่อนได
หลักห้มื่นเท่านั้นค่ะ
เปิดไหมคะ
รับไหมคะ
เชิญเลยนะ
ล้อแม็กก็เปลี่ยนมาแล้วลงมาแล้วค่ะ
ให้ราคามาก่อนได้เลย
รับไปเลยค่ะ
เปิดเลยไหมคะ
รับได้ยืนยันราคาได้
มาได้เลย
กับคันนี้ กับคันนี้ค่ะ Mitsubishi Triton Extra Cab สองจุดสี่ จี แอล เอ็กซ์ ค่ะ
มีไหมคะ
ลูกค้าหน้าร้านสามารถดูรถชมรถใกล้ๆก่อนได้ค่ะ ออนไลน์อยากชมส่วนไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยค่ะ
สามารถแจ้งได้เลยนะ
มีไหมคะ เปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนเป็นเจ้าของก่อนไปเลยค่ะ
ล้อแม็กก็มีให้ค่ะ
คันนี้ประมูลขายแบบไม่มีแวตด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ จบราคาไหนไม่บวกแวตนะ
ใช่แล้วค่ะ รับได้ยืนยันราคามาเลยค่ะ
ล้อแม็กแม็กไลเนอร์มีให้
ใช่แล้วค่ะ กับคันนี้ Mitsubishi Triton Extra Cab สองจุดสี่ จี แอล เอ็กซ์ ค่ะ
คุณลูกค้ารับอยู่ไหมคะ
ออนไลน์ที่เข้ามาค่ะ กด bid ราคาได้เลยค่ะ
กดมาเลย
กดไม่ได้แจ้งได้เลยนะคะ
ถ้าว่าสนใจแล้วกดรับราคามาได้เลยนะคะออนไลน์
หนึ่งท่าน หนึ่งท่านค่ะ ออนไลน์ให้ราคามาแล้วท่านใดให้ราคามากกว่านี้เชิญเลยค่ะ สี่หมื่นสองพัน บาทที่ลูกค้าออนไลน์ค่ะ สู้ต่อ bid ต่อราคาได้ค่ะ ให้ได้มากกว่าราคานี้เชิญเลยค่ะ สี่หมื่นสองพัน บาท สี่หมื่นสองพัน บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สี่หมื่นสองพัน บาทนับสอง
นับสอง
สี่หมื่นสองพัน บาทที่ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข สามศูนย์สี่สามหนึ่ง สี่ สี่หมื่นสองพัน บาทค่ะ นับ สาม ขายค่ะ
ตกลงขายนะคะที่ราคา สี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ หมายเลข สามศูนย์สี่สามหนึ่ง สามศูนย์สี่สามหนึ่ง ประมูลจบ สี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ